พบมุมมองใหม่กับการเป็นมหาวิทยาลัยของสังคม มอนอมอนิเตอร์จะหามุมมองใหม่ๆในเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันนะคะในรายการมอนอมอนิเตอร์ค่ะวันนี้ดิฉันเกตนารีทาชีพันธ์ก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะ
นะคะ แต่ว่าการเติบโตของเศรษฐกิจไทยเนี่ย ก็มีขีดความสามารถในการแข่งขันก็พบว่า
มาบอกเล่าสู่กันฟังนะคะมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ไทยเองเนี่ยมีอัตราการผลิตทีเดียวต่อปีนะคะ
เริ่มกันที่กิจกรรมแรกนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทางบกและส่วนที่ต่างๆนะคะ
ก็ใกล้จะถึงวันสำคัญที่
ไทยก็เองก็เป็นผู้ส่งออกข้าวมันสำปะหลังแล้วก็ปลาทูน่าสหรัฐเนี่ย
มเรศวรเตรียมจัด พิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะคะ ประจำปีการศึกษา
เป็นอันดับต้นๆของโลก
2556 ค่ะ
เลยนะคะ
ในวันที่ 9 ธันวาคมนี้นะคะ
ส่วนในภาคอุตสาหกรรม
ทั้งนี้ค่ะดิฉันก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกำหนดการคร่าวๆนะคะ
EECJ ถือว่าเป็นผู้ กำลังส่งออกอันดับหนึ่งของโลกค่ะ
ให้กับคุณผู้ฟังค่ะได้รับทราบค่ะว่า
เช่นเดียวกับ ภาค
ในช่วงเช้านะคะ
นะคะ
แล้วก็ในช่วงบ่ายเนี่ยมีกิจกรรมเป็นลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ
มีการ จากความร่วมมือต่างประเทศแล้ว
ในส่วนของพิธีพระราชทานปริญญาบัตรค่ะ
ก็ยังจะขยายขีดการผลิตแล้วก็
ในช่วงเช้านะคะ
สร้างเครือข่ายทางการตลาดเพิ่มเติม
ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาค่ะ
เช่นเดียวกับการภาคบริการที่กลุ่มโรงแรม
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
ก็มีธุรกิจใหญ่ๆ อย่างเช่น
จะเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งนะคะ
ดุสิตธานีเซ็นทารา
ออกจากวังสะประทุมเขตปทุมวันค่ะ
ก็ได้ออกไปลงทุนในตลาดอาเซียนรวมไปถึง
ไปยังท่าอากาศยาน
ภาคบริการที่เกี่ยวข้องด้านก่อสร้างแล้วก็ภูมิธุรกิจ
กองบัญชาการกองทัพอากาศนะคะ เพื่อที่จะเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ
ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะ
ทั้งนี้ค่ะในช่วงเช้าค่ะก็จะมีการนะคะ
เป็นภาคอุตสาหกรรมก็บริการนะคะ
มอบค่ะ
จากนั้น
กราบบังคมทูลนะคะในส่วนของ
ก็จะขยายออกไปสู่มาตรฐานการผลิตนะคะ
ผู้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์
และต่อไปก็เป็นการค้า
เข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวน 5 รายค่ะ
ลักษณะการค้าผลผลิตในประเทศแล้วก็การแข่งขัน กับต่างประเทศซื้อ
ต่อจากนั้นค่ะก็จะมีการนะคะ
อย่างเช่น ญี่ปุ่นนะคะที่เองเนี่ย
กราบบังคมทูลค่ะ ผู้ที่มีผลงานวิจัยดีเด่นนะคะเข้ารับพระราชทานเข็ม
ออกมา ชื่อว่าเป็น
เกียรติคุณนักวิจัยดีเด่นจำนวน
Trading Nation of the World นะคะ
5 รายเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งประเทศไทยเองก็
ก็ขอแสดงความยินดีกับนักวิจัยดีเด่นมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
ราชวงศ์เดียนอนเองก็ยังได้ย้ำนะคะว่า
นอกจากนี้เองค่ะก็ยังจะมีการนะคะ
ไทยยังมีอุปสรรคที่จะเป็น
มอบในส่วนของเข็มพระราชทาน เข็มเกียรติคุณ
Trading Nation ของภูมิภาคได้อย่างรายงานค่ะ
นะคะในส่วนของผู้ที่
ไม่ว่าจะเป็นการที่
ทำความดีความชอบนะคะ
ต่างๆก็
ในการบริจาคเงินสมทบ
งาน ในประเทศไทย
การจัดซื้อที่ดินเพื่อสร้างอุทยานสมเด็จพระนเรศวร
เลย เพราะว่ามีอุปสรรคมากมายในเรื่องของภาษีไม่ใช่ภาษี
มหาราชนะคะ ที่มเรศวรค่ะเตรียมที่จะจัดทำขึ้นหน้ามหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะจำนวน 1 ล้านบาทขึ้นไปค่ะ
นะคะ ฮ่องกง ไม่มีการเก็บภาษีสินค้ามนุษย์กันเนี่ย ซึ่งทาง
แล้วก็ทั้งนี้เองค่ะในช่วงเช้านะคะ
ก็ได้ ให้สิทธิ์
บัณฑิตค่ะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร
แล้วก็จะให้ เพื่อสร้างการลงทุนและทำให้ไทยนั้นเป็น
จำนวน 1,579 รายนะคะในช่วง เช้าค่ะ
Trading Hub ได้อีกด้วยเช่นเดียว
แล้วก็ในช่วงบ่ายนะคะ
นะคะ ส่วนการเดินหน้านะคะมาตรการที่ออกมามีทั้งมาตรการภาษีและก็ไม่ใช่ภาษีด้วย
บัณฑิตค่ะก็จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะ 1,749 รายค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ
หรือมาตรการที่เกี่ยวข้องกับภาษี
ในช่วงพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะคะ
มาตรการที่ภาษีเงินได้ของบริษัทที่เข้ามาลงทุนค่ะ
ก็จะมีการซ้อมใหญ่นะคะในวันที่ 8 ธันวาคมค่ะ
ที่ผ่านประเทศไทยได้
ท่านใดนะคะที่สัญจรไปมาในส่วนของ
นะคะ ภาษีในส่วนของสินค้าที่นำเข้าแล้วก็ขายต่อ
บริเวณใกล้เคียงมเรศวรนะคะ ก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ
ก็สามารถทำให้
เพราะว่ารถอาจจะเยอะนะคะ
เป็นธุรกิจ
แล้วก็
trading
อาจจะประสบอุบัติเหตุได้ค่ะ
แต่ไทยนั้นมีการจัดเก็บภาษีดังกล่าว
แล้วก็ที่สำคัญค่ะก็อย่าใจร้อนจนเกินไปนะคะ
ด้วยเช่นเดียวกันก็ จะได้ติดตามต่อ
ก็หลีกเลี่ยงเส้นทางกันได้ก็หลีกเลี่ยงกันค่ะเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านด้วยนะคะ
ว่า มีแนวทางหรือมีการพัฒนาอย่างไรและที่สำคัญ ในเรื่องของ digital economy นะคะทาง
ค่ะอันนี้ก็เป็นงานใหญ่นะคะ อีกงานหนึ่งค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ใกล้จะถึงในส่วนของฤดูกาลนะคะออกค่ายอาสาของน้องๆกันค่ะชมรมอาสาพัฒนามหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะจัดโครงการอาสาปันรอยยิ้มนะคะโดยจะมีขึ้นในวันที่ 13 ถึง 22 ธันวาคมค่ะนะคะณโรงเรียนบ้านป่าไผ่ณโรงเรียนบ้านป่าไผ่ตำบลไทรย้อยอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะคะทั้งนี้เองค่ะน้องๆนะคะในโครงการจำนวนทั้งหมด 45 คนค่ะก็ตั้งใจที่จะไปปรับปรุงโรงอาหารนะคะแล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนนะคะเพื่อที่ว่าโรงเรียนดังกล่าวนี้นะคะมีสภาพทรุดโทรมแล้วนะคะแล้วก็เล็งเห็นว่าควรที่จะได้รับความช่วยเหลือค่ะที่สำคัญเองค่ะโรงอาหารนะคะก็มีสภาพนะคะที่ชำรุดทรุดโทรมอย่างมากค่ะเนื่องจากว่ามีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะคะแล้วก็ไม่ถูกสุขลักษณะด้วยค่ะอีกทั้งยังไม่เพียงพอนะคะต่อการใช้งานค่ะทั้งนี้เองค่ะจึงทำให้ค่ะน้องๆนะคะอาสาปันรอยยิ้มเนี่ยค่ะก็เดินทางเข้าไปนะคะเพื่อที่จะไปช่วยเหลือโครงการดังกล่าวค่ะก็ท่านใดนะคะที่สนใจแล้วก็อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบริจาคเงินหรือทุนทรัพย์ต่างๆนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือในส่วนของ การบริจาคเล็กๆน้อยๆนะคะหรือมีสิ่งของอันใดที่อยากจะนำไปร่วมให้กับนักเรียนโรงเรียนดังกล่าวนี้ได้นะคะก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ 084 481 1093 ค่ะอีกครั้งนะคะ 084 481 1093 ค่ะในวันและเวลาราชการค่ะ ก็สามารถจะติดต่อกันได้เลยนะคะที่องค์การนิสิตค่ะ ต่อกันจากวันที่ 13 นะคะในตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกของเราค่ะชมรมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะในส่วนของชมรมนะคะมหาบัณฑิตคณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารมน.เองเนี่ยนะคะก็ร่วมกับทางเทศบาลนครพิษณุโลกค่ะจัดกิจกรรมเดินวิ่งชมประวัติศาสตร์นะคะเมืองสองแควมินิมาราธอนค่ะประจำปี 2557 ขึ้นนะคะโดยจะมีขึ้นในวันที่ 14 ธันวาคมค่ะณบริเวณสวนชมน่านเฉลิมพระเกียรตินะคะทั้งนี้เองค่ะก็เล็งเห็นประโยชน์เลยค่ะว่าการออกกำลังกายค่ะดีแน่นอนนะคะกับสุขภาพของเราค่ะแล้วก็ทั้งนี้เองนะคะการที่จะระดมทุนช่วยเหลือนะคะนิสิตนักศึกษาในรุ่นปัจจุบันนะคะรุ่นพี่ย่อมช่วยรุ่นน้องนะคะให้ได้รับการศึกษาที่ดีเนี่ยจำเป็นต้องใช้ทุนทรัพย์ด้วยค่ะทั้งนี้เองค่ะการที่จะสมัครเข้าร่วมกิจกรรมมินิมาราธอนนะคะมีระยะทางตั้งแต่ 10.5 และ 3.5 กิโลเมตรค่ะทั้งนี้เองค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะในส่วนของนะคะกิจกรรมเดินวิ่งนะคะในระยะทาง 3.5 กิโลเมตรค่ะก็จะมีค่าใช้จ่ายในส่วนของการ สมัครนะคะอยู่ที่200บาทค่ะเป็นชายและเป็นหญิงนะคะได้ค่ะอายุไม่เกิน15ปีนะคะเป็นประชาชนทั่วไปได้ด้วยนะคะในส่วนของมินิมาราธอนค่ะระยะทาง 10.5 กิโลเมตรนะคะค่าสมัครก็อยู่ที่250บาทค่ะ เป็นประเภทชายนะคะอายุนะคะ15ปีขึ้นไปค่ะจนถึง70ปีขึ้นไปนะคะประเภทหญิงนะคะ15ปีขึ้นไปค่ะจนถึง60ปีขึ้นไปค่ะทั้งนี้นะคะก็สามารถสมัครกันได้ตั้งแต่บัดนี้เลยค่ะจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็เรียกได้ว่านะคะ ถ้าท่านสมัครในส่วนของ 10.5 กิโลเมตรนะคะปกติ250บาทเนี่ยก็จะอยู่ที่200บาทเลยค่ะแต่ถ้าท่านใดนะคะยังสนใจในส่วนของกิจกรรมค่ะหรือเลยระยะเวลาการสมัครมาแล้วนะคะก็สามารถที่จะลองโทรไปติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 05596 2128 2138 ได้นะคะในวันและเวลาราชการเช่นเดียวกันค่ะทั้งนี้เองค่ะในแต่ละจุดนะคะของการแข่งขันค่ะก็จะมีน้ำดื่มบริการนะคะมีอาหารเช้าด้วยนะคะเพื่อจะให้ทุกท่านในวันแข่งขันกันเลยทีเดียวค่ะบริการจุดจอดรถนะคะ ในส่วนของจุดที่แข่งขันค่ะแล้วก็นอกจากนี้เองนะคะจะได้รับเสื้อของที่ระลึกนะคะของชมรมศิษย์เก่าอีกด้วยค่ะก็ทำบุญกันแล้วนะคะก็ยังได้สุขภาพที่ดีอีกด้วยค่ะวันนี้ค่ะรายการมอนอมอนิเตอร์หมดเวลาลงแล้วนะคะค่ะสัปดาห์หน้าเราจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังกันอีกค่ะต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ